วันเข้าพรรษา วันที่ภิกษุสงฆ์อธิษฐานจิตว่า จะอยู่ประจำในอารามตลอดฤดูฝน มีกำหนด3 เดือนตามพุทธบัญญัติ เริ่มวันแรม1 ค่ำ เดือน 8 จนถึงขึ้น15 ค่ำ เดือน 11 โดยไม่ไปค้างแรมในที่อื่น เว้นไว้แต่มีเหตุจำเป็น วันเข้าพรรษา วันที่ภิกษุสงฆ์อธิษฐานจิตว่า จะอยู่ประจำในอารามตลอดฤดูฝน มีกำหนด3 เดือนตามพุทธบัญญัติ เริ่มวันแรม1 ค่ำ เดือน 8 จนถึงขึ้น15 ค่ำ เดือน 11 โดยไม่ไปค้างแรมในที่อื่น เว้นไว้แต่มีเหตุจำเป็น วันเข้าพรรษา วันที่ภิกษุสงฆ์อธิษฐานจิตว่า จะอยู่ประจำในอารามตลอดฤดูฝน มีกำหนด3 เดือนตามพุทธบัญญัติ เริ่มวันแรม1 ค่ำ เดือน 8 จนถึงขึ้น15 ค่ำ เดือน 11 โดยไม่ไปค้างแรมในที่อื่น เว้นไว้แต่มีเหตุจำเป็น วันเข้าพรรษา